สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ อยู่กับบรรยากาศแถวๆหน้าสนาม กีฬาช้างนะครับ ตรงบ้าน อะไรเนาะเนี่ยเนาะ นี่ครับวันนี้ก็มาเทดินนะฮะที่ แถวรางรถไฟครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นได้ทีละคันครับผม ต้อง ดันก่อนนะครับ ติดนะครับคันเหลืองก็รอคิว นี่ครับ เสียปิ๊กเสียแสบก็จะ มาดูรถครับผมอันนี้มิตซูบิชินะไอหลงครับ อ๋อคันนี้ครับผม คันนี้ก็ขายเท่าไหร่ครับคันนี้ นี่ครับเสียปิ๊กว่าสี่สิบห้าครับผมสี่สิบห้าบาท <laughs> คันนั้นขายไหมหนู <laughs> เสียเสียยุ้ยครับผมว่า เอ๊เจ้าของหายไปไหนน่าเลยเนาะ โอ้เจ้าของไปคุมงานนู่เจ้าของงี้นู่ โอ้เสียยุ้ย เสียยุ้ยไปชุมงานเทนะฮะ อันนี้ขึ้นได้ทีละคันครับพี่น้องอันนี้ก็จอดรอคิวนะฮะรถพ่วงก็มาครับผม รู้จะเทยังไงนะ <coughs> นี่ครับเท่าแก่มาคุมงานเองครับผมเสียปิ๊กครับ เออ โอ้ฝาแฝดเสียยุ้ยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็พวกกับปลออะไรเนี่ยเหรอ <laughs> อันนี้เป็นรางรถไฟนะครับ ก็ เป็นคานนะครับตรงนี้เป็นคานเทคาน โอ้ <laughs> รถซาเล้งติดครับพี่น้อง โอ้ซาเล้งติดรางรถไฟ เลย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 ตารถไฟโม่เธอยังไงเลย <laughs> อันนี้เป็นรางรถไฟขนหินนะครับผมแถวแถว หน้าสนาม ช้างอารีนานะ นี่เข้ามาทีสุดซอยแล้วครับ เขาเรียกบ้านอะไรเนาะ อันนี้ก็ให้รถรถไถดันก่อนนะครับเพราะว่าขึ้นได้ทีละคันครับพี่น้องดูสภาพทางขึ้นครับมา <laughs> เนี่ยรถจอดรอคิวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าคันนะครับผม <laughs> แต่ โอ้รุยด้วยโอ้บานเอ้ยบานเอ้ยบานเอ้ย โอ้ เสียปิ๊กว่าจะไปช่วยซาเล้งหน่อย ซาเล้งตา กรึงและลวดเด้ง <laughs> ขึ้นได้แล้วครับผม เออ เดี๋ยวเราดูรถถอยขึ้นครับผมเดก้าครับคันนี้ฮะ ถอยขึ้นรางรถไฟครับผมความสูงก็ ชันอยู่เหมือนกันนะฮะ ถ้ารถต่ำๆก็อาจจะมีติดครับผม เนี่ยครับถอยขึ้นรางรถไฟ รถแรงก็สบายๆครับผมไม่ต้องเร่งเครื่องฮะ รถไถติดครับพี่น้อง <laughs> รถไถละลวด รถไถดับครับ <laughs> เออ โอ้ทีเลยครับผม ไม่เข้าไปลึกครับคันนี้ โอ้ มีเฉียดเฉียดนิดหน่อยฮะ ก็คันเหลืองน่าจะปิดท้ายครับวันนี้ สายเหลืองสาวเอิญนะฮะสาวเอิญอยู่ในรถนะ อาจจะปิดท้ายครับ อ๋อมีสายด้านบนด้วย ระวังสายด้านบนนะฮะ ไม่ถึงครับได้ครับได้ หกล้อดินด่วนแม่ อันนี้เดกาครับ เดกานี่มันแรง ร้อยเก้าห้าน้อยหนาสดนะ
โอ้ยจูไหน
อ๋ออ๋อ โอเคนะคันนี้ไม่เข้าไปลึกครับผม เสียวติดครับผม ทางนี่ <laughs> สุดยอด เออ บอกแต่ยุยได้เหรอ <laughs> ความเฟดนะครับผมเสียยุยเนี่ย
ลูกน้องกันเนี่ย
<laughs> เหมือนกันมากครับผม อ่านี่ครับผม ทีมงานนะฮะยังเหลือคันเหลืองปิดท้ายครับผม เดี๋ยวให้รถไถดันก่อนนิดหนึ่งฮะ อันนี้ก็ถือว่าจบสิ้นภารกิจครับผม เจ้านี้ฮะเดี๋ยวไปลงเจ้าอื่นต่อครับผม อ่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ดี เจ ชนนท์ดัมซิ่งด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ